อันนี้คืออะไร
มีตัวสีฟ้า มีลาบูบูกดตู้กด
เฮ้ยนี่มันไอ้สีนี่เท่ดีว่ะ
กูอยากได้สีนั้นน่ะน้ำเงินไหนปะสีน้ำเงินน่ะ
เออสีน้ำเงิน
แต่มันไม่มีข้างล่าง
นี่ไงสีฟ้าเอาไม่ใช่
สีฟ้าไม่สีฟ้าอ่ะอ่ะสีฟ้า
แล้วตู้ตู้อื่นอ่ะ
มันตัวอะไรนะ
นี่ก็เหมือนกันแต่เป็นคนละสี
ทามาก็จิเหรอใช่อ่ะมันคือลาบูบูเหรอลาบูบูเหรอตัวเนี้ย
อะไรนะ
เฮ้ยไม่ลง กูว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดเทคนิคนิดนึง
แล้วมันต้องแลกก่อนหรือเปล่านี่ไง
หกสิบบาทฟอเออว่ะไอ้เหี้ยแรกไหนวะ
เนี่ยตู้แรกเนี่ย
เอาตัวแรกหายดิควายเอ้ย
อยู่นี่อยู่นี่เนี่ย
เหี้ยตัวแรกอยู่นี่
อ่า
อ่า อ่า นี่มีสุดมีสุดขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา
ไอ้เฮียนครท่า
ไม่ขยับไม่ค่อยไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงเนี่ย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 มาแล้วไปแล้วเนี่ยเอาตัวไหนเล็งตัวไหนตัวฟ้านี่นะ
กูกลัวเขียว เขียวหยิบกว่า
ลองใหม่ลองใหม่มันอาจจะแบบมันอาจจะยัง
ลองใหม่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 อาจจะผิดพลาดอาจจะผิดพลาดไปไปไปอันนี้แบบ
ต้องต้อง
ไป ไป มองก่อน
เฮ้ยเฮ้ยยังไง
อาจจะผิดพลาดอาจจะผิดพลาด
ลองลองลองใหม่ลองใหม่มันอาจจะแบบเฮ้ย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 
ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่
ไอ้สัตว์เลยแขนมันเหมือนไม่มีแรงไงฮะ
เออมันอาจจะแบบต้องพักเขาอาจจะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้แค้น
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนโอเค
วันนี้เราทำอะไรกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาสัมภาษณ์ถนนคนเดินเหมือนเดิมนี่แล้วก็
ชื่อรายการแล้ว
ฮะ
เฮ้ยชื่อรายการเราเออ
เออเออ ลืมอีก ลืมชื่อรายการอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับรายการสุ่มมาถามนะครับผมนี่วันนี้เราจะมากับหัวข้อที่ชื่อว่าหมูกระทะหรือว่าชาบูนี่นะ
ถามโอเคโอเค อ่าหมูกระทะกับชาบูนะฮะ
เป็นคำถามโลกแตก
ใช่ครับโลกแตกว่าเฮียจะไปกินอันไหนกันดีวะเพื่อนอะไรเงี้ยสมมติว่าชาบูหรือหมูกระทะดีวะคำตอบทุกคนจะคิดว่าไงครับ
ใช่ กูว่าคนน่าจะตอบหมูกระทะเยอะกว่า
กูก็ว่าหมูกระทะน่าจะเยอะกว่าเพราะว่าหมูกระทะมัน adapt ได้หลายอย่างเลยมันมีใช่มันทำได้หลายอย่าง
เออใช่ ต้มก็ได้
ใช่แต่บางคนอาจจะชอบชาบูก็ได้มากกว่าก็ได้ไงชอบแบบไปลวกมากกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะเรามาถามกันว่าคนที่นี่เขาชอบกินชาบูหรือว่าหมูกระทะมากกว่ากัน
ใช่ไงต่อกระโดดกระโดด
กระโดดกระโดด warp กระโดด warp
กระโดดว้าวกระโดดว้าวตัดได้ตัดได้มามามา
กระโดดกระโดด หนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไม่เปลี่ยนไปเลยอยู่ที่เดิม
อ้าว ไอ้ยี่นี่เหลี่ยม
ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อเอมี่ค่ะ
เอมี่
ชื่อฮาลีนค่ะ
อารีนอ๋อโอเคพี่มีให้เลือกระหว่างหมูกระทะกับชาบูน้องชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบชาบูค่ะ
ชอบชาบูค่ะ
เพราะอะไรครับ
อ่าเพราะว่าหนูชอบอ่าเวลาเอาผักใส่เข้าไปต้มนะคะ
อ๋ออ้าวเหรอชอบเพราะ
เพราะว่าเพื่อนชอบกินชาบูก็เลยต้องกินชาบู
<laughs> เพื่อนชอบกันแล้วเราก็เราก็เลยชอบด้วย
ก็เพื่อนชอบหมูกระทะเราก็ชอบหมูกระทะใช่ไหม
เอ้ยแต่หมูกระทะก็ต้มได้นะ
ถ้าปกติหนูก็กินหมูกระทะกับชาบูควบคู่กันไปเลยอะค่ะ
อ๋อถ้าสมมติว่าเราไปกินหมูกระทะเอ้ยเราไปกินชาบูเราคิดว่าตัวเองเราเป็นสายไหนอ่ะอย่างเช่นสายปิ้งให้เพื่อนแล้วก็แบบว่าสายกินอย่างเดียวรอเพื่อนปิ้งให้หรือว่าแบบสายหมก
สายใส่
อาจจะเป็นสายต้มให้เพื่อนกับสายกินค่ะ
อ๋อ balance balance กินกินมากกว่ากันหรือปิ้งให้เพื่อนมากกว่ากัน
น่าจะกินมากกว่าค่ะ
เป็นไงเพื่อนค่ะ
ปิ้งให้เพื่อน
เราดีแล้วอันนี้
เออสาย service
คอยคอยปิ้งให้เพื่อน
เคยไปกินด้วยกันไหมสองคนนี้
บ่อยค่ะ
เคยค่ะ
เขาปิ้งให้เราเยอะไหม
<laughs>
<laughs> เราก็กินอย่างเดียว
ด้วยค่ะ
<laughs> ด้วยครับ เรากินเยอะไหมของเราเรากินเยอะไหม
ไม่ค่อยได้กิน
<laughs> ปิ้งอย่างเดียว
ไม่ค่อยกินแต่คามืออยู่เลยนะ
เออคำเลยไม่ได้
<laughs>
มีร้านในอุตรดิตถ์แนะนำไหมครับสักหนึ่งร้าน
น่าจะเป็นชาบูอินดี้ค่ะ
อ่าชาบูอินดี้
อินดี้ค่ะ
นี่เหมือนกันร้านที่อินดี้เหรอ
ใช่
โอเค โอเคขอบคุณมากครับอันนี้ไปทำอะไรมาครับ
ทำกิจกรรมที่มหาลัยมา
อ๋อทำรับน้อง
ใช่
อันนี้เรียนสาขาอะไรครับ
พยาบาลค่ะ
เรียนพยาบาลอ๋อชาบูหรือหมูกระทะครับ
พยาบาล
หมูกระทะค่ะ
ชาบูค่ะ
อ่าเพราะเพราะอะไรครับ
หนูชอบอะไรแบบย่างๆมากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าแฟนเลี้ยงค่ะ
นี่ <laughs> แฟนเลี้ยง <laughs> ปกติเราไปกินกับใครมั่ง
กับเพื่อนมากกว่าค่ะโสด
กับเพื่อนกับเพื่อนอ๋อโสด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 ลองเราไปกินกับแฟนมากกว่า
ใช่ค่ะไปกินกับแฟนแฟนเลี้ยง
อ๋อแฟนเลี้ยงคิดว่าตัวเองปกติเวลาไปกินชาบูหรือหมูกระทะเนี่ยเราเป็นสายไหนอย่างเช่นรอปิ้งให้เพื่อนอย่างเดียวหรือว่าสายหมก
อย่างเดียวเลยครับ
หรือว่ารอให้เพื่อนปิ้งให้เราอย่างเดียว
ปิ้งให้เพื่อนมากกว่า
ปิ้งให้เพื่อนมากกว่าทำไมถึงปิ้งให้เพื่อนมากกว่า
อยากให้เพื่อนกินเยอะ
อ่า <laughs> กูบอกแล้วตายกูไม่มีคนเดียว
ตายมึงเยอะจังวะ
เออ
ใช่แฟนทำให้
อ๋อให้แฟนปิ้งให้อ๋อรอกินอย่างเดียว
ไม่ก็ทำให้เขาด้วย
อ๋อ อ๋อแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแล้วเราปิ้งให้เขาเยอะไหม
นิดนึง
นิดนึง นิดนึง แต่แฟนก็ปิ้งให้เราตลอด
ใช่
โอเค โอเคมีร้านในอุตรดิตถ์แนะนำไหมครับ
ๆหนูไม่ใช่คนที่นี่เพิ่งมาเรียน
อ๋อเอ้ยเราอยู่ที่ไหน
โคราชค่ะ
อยู่โคราชร้านที่โคราช
หนูกินได้ทุกร้านเลย
เอากินทุกร้านเลยอ๋อไม่ไม่แบบตายตัว
เขาอยู่ใหม่อยู่เขายังไม่รู้ร้าน
อ๋อของเรามีไหม
แนะนำ
ในอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ยังไม่มี
ยังไม่มีแล้วเราอยู่ที่ไหน
อยู่สระบุรีค่ะ
สระบุรีเอามาหนึ่งร้าน
ส่วนมากเข้าโรบินสัน
มันมีหมูกระทะขายด้วยเหรอ
ชาบู
อ๋อกินชาบูเออน้องเขากินชาบูโอเคขอบคุณมากครับชื่ออะไรบ้างครับ
ผู้กันครับ
มิวสิกครับผม
เป่าครับ
ตาโอเคถ้าให้เลือกระหว่างชาบูกับหมูกระทะชอบอะไรครับ
หมูกระทะครับ
หมูกระทะเพราะอะไรครับ
มันย่างมันเกรียมครับ ชอบ
อ๋อชอบปิ้งปิ้งย่าง
ชอบปิ้งย่างครับ
อ๋อ
ก็หมูกระทะเหมือนกันครับพี่
เพราะว่า
มันกินได้เรื่อยๆครับผมชอบกินอยู่แล้วครับ
อ๋อกินได้เรื่อยๆเพราะเพราะว่า
หมูกระทะครับ มันมีหลายอย่างนี่ครับหมูกระทะ
อ๋อเอ้ยชาบูก็มีเยอะนะ
ชอบแบบเกรียมๆครับชอบแบบเกรียม
ชอบเกมเกียมเกมเกียมปกติเราไปกินกับใคร
ก็กินกับเพื่อนครับ
อ๋อกินกับเพื่อน ยิ้มทำไม <laughs> มีอะไรแบบยิ้ม
ไม่มีครับไม่มีครับ
เออ
กับพ่อกับแม่และก็เพื่อนนะครับ
กับพ่อแม่เพื่อนด้วยอ๋อของเรา
แล้วแต่ feel ครับ
เฮ้ยอ๋อบางวันก็ไปกับแฟนบางวันก็กับเพื่อน
ครับ
แล้ว feel ไหนดีกว่ากัน
แล้วแต่ feel เหมือนกันครับ
<laughs> เวลาไปกินอ่ะเราเป็นสายไหนสมมุติว่าปิ้งให้เพื่อนหรือว่ารอให้เพื่อนปิ้งให้หรือว่าเป็นแบบสายหมก <laughs>
เฮ้ย
เออ
สายหมกครับหมกหมกเลย
ตักมาเยอะเกิน
ตักมาเยอะไว้พอเห็นแล้วมันเริ่มเย็นก็เอาใหม่
อ๋อเอาแล้วมันไม่กินให้หมด
มันไม่ร้อนแล้วอ่ะ
<laughs> ตักในจานมาเนี่ยกินหมดไหม
หมดครับ
หมด
ค่อยๆเล็ม
อ๋อหมดไม่มีแบบจุ่มน้ำอะไรเงี้ย
อืมไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มี <laughs> อย่าไปทำเหมือนเพื่อนพี่นะไอ้นี่ก็กินไม่หมดแล้วแบบชอบจุ่มน้ำไว้ <laughs>
ให้เพื่อนปิ้งให้
อ๋อเป็นสายแบบเพื่อนปิ้งให้แล้วกินหมดไหมเวลาเพื่อนปิ้งให้
ใช่ครับ ไม่หมดครับ ให้มันช่วยครับ
ให้มันช่วย
ใช่
ชิ้นไหนจะสุกผมก็เอาชิ้นนั้นแหละครับ
<laughs> กินไหนจะตัวใช่ไหม เราเป็นสายแบบให้เพื่อนปิ้งให้
เราแย่งอย่างเดียวครับเราแย่ง
อ๋อเราแย่อย่างเดียวมีร้านในอุตรดิตถ์แนะนำไหมครับ
ผมว่าอูดครับอูดครับอูด
อูดอูดหมดเลย
แล้วแต่ feel
เพราะอะไรถึง แล้วแต่ feel แล้วแต่ feel ทำไมถึงเป็นอูด
มันก็หลายที่ครับแต่มันที่มันรู้จักก็มีอยู่ที่เดียวผมผมนะผมไม่ค่อยได้ไปไหน
อ๋ออูดโอเค
เป็นที่ประจำเลยครับไปกินตลอดเลยครับร้านนี้
อ๋อที่ประจำ
ใช่ครับใช่
คือของมันเยอะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกครับ
ไม่ใช่แล้วแต่ feel แล้ว ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อโดนัทค่ะ
ชื่อปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่อ่าโอเคนี่พี่มิงอ้าวเฮ้ย เล่นแบบชิงมาเลยเหรอ
ชิงเลย
ชิงปีเก่ามาเลย
ปีเก่ามาเลยเขาจะได้เจอกับปีใหม่ไง
อ๋อ ระหว่างชาบูกับหมูกระทะน้องชอบอะไรมากกว่ากันครับ
ชอบเขาค่ะ
เฮ้ย ชอบเขา
ชอบหมูกระทะค่ะ
หมูกระทะเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันมันแบบลวกได้จิ้มได้ย่างได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้หลากหลาย
ใช่
หมูกระทะเหมือนกันค่ะ
เพราะอะไรครับ
เออ ก็ปิ้งมันมีหมดอ่ะ
มันได้หลากหลาย
ใช่ใช่
อ๋อปกติเราไปกินกับใครครับบ่อยสุด
ไปกินกับเพื่อนค่ะ
กินกับเพื่อน
ก็ไปกินกับนี่เหมือนกัน
ไปกินด้วยกันครับไปกินด้วยกันอ่าโอเคตอนที่เราไปกินหมูกระทะเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนครับแบบว่าเราปิ้งให้เพื่อนรอให้เพื่อนปิ้งให้หรือว่าแบบตักมาเกินแล้วแบบชอบหมกอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าเราคิดว่าตัวเองเป็นสายไหน
แย่งค่ะ
อ๋อเพื่อนปิ้งอยู่แล้วเราไปไปแย่งเพื่อน
ช่วงจังหวะเพื่อนคุย
อ๋อแบบเน้นอ๋อปิ้งปิ้งอยู่
พี่โย
หันหันปุ๊บไปฟึบ
บอกเลยพระอาทิตย์ตก
เพื่อนก็อดไป
ใช่
แล้วแล้วเพื่อนจับได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ด้วย
เพราะว่าเราเอาลงใหม่ต่อเลย
เอาลงใหม่ด้วย
เอาลงใหม่
ใส่ปิ้งเอง
ปิ้งเองปิ้งเองกินเอง
ได้บางทีก็แย่งนิดนึง
แย่งเพื่อน เคยโดนเพื่อนแย่งไหม
ก็นี่ก็นี่
เราไปแย่งมัน
เดี๋ยวเขาอ้วนค่ะ
อ๋อเราแบบหวังดี
ใช่
เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวเพื่อนจะอ้วน
ใช่ค่ะ
อ๋อมีร้านในอุตรดิตถ์แนะนำบ้างไหมครับ
ชอบหลังสวนค่ะ
ร้านหลังสวน
ใช่บุฟเฟ่หลังสวน
มันเป็นยังไงร้านนี้เป็นไง
หนูว่าของเขาไม่ได้เยอะแต่ว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยค่ะ
อ๋อเด็ดที่น้ำจิ้ม
ใช่
หลังสวนเหมือนกันค่ะ
หลังสวนเหมือนกันเพราะว่า
อร่อย
อร่อยโอเค สั้นๆโอเคชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ใบบัวค่ะ
ระหว่างชาบูกับหมูกระทะน้องชอบอะไรมากกว่ากันครับ
ชอบชาบูค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันไม่ต้องร้อนค่ะเพราะกินในห้าง
อ๋ออ๋อไม่ถึงแบบสภาพอากาศมันไม่ร้อน
ถูก
แต่ร้านหมูกระทะมันก็มีห้องแอร์
มันอบอ่ะมันมีควัน
อ๋อมีควันไอ้ชาบูไม่มีควัน
ผมมันเหม็นทู
อ๋อเหม็นประเด็นหลักเลยผมเหม็น
ชอบหมูกระทะค่ะ
เพราะว่า
อูดอร่อย
อูดอร่อยที่พูดตั้งแต่แบบยังไม่ทันถามเลยนะว่าร้านไหน ปกติเราไปกินกับใครมากกว่ากันครับ
ไปกับพ่อแม่ค่ะไปกับเพื่อนค่ะ
เพื่อนคิดว่าตัวเองเวลาไปกินหมูกระทะหรือชาบูเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนปิ้งให้คนอื่นหรือว่าคนอื่นปิ้งให้เราหรือว่าสั่งมาเยอะแล้วแบบกินไม่หมดแล้วหมกไว้
ส่วนใหญ่คนอื่นปิ้งให้ค่ะ
อ๋อเป็นสายรอกิน อ๋อกินของเรา
หนูปิ้งให้มันค่ะ
อ้าวปิ้งอันนี้ปิ้งให้ <laughs> เอากินหมดไหม
ถูก หมดกิน
กินหมดด้วย
ถามเพื่อนได้กินจุมาก
เราเขาเคยปิ้งให้เราไหม
ก็เคยค่ะ
บ่อยไหม
ส่วนใหญ่หนูเป็นคนปิ้ง
อ๋อ <laughs> ส่วนใหญ่เรา service ให้ <laughs> โอเคมีร้านในอุตรดิตถ์แนะนำไหมครับสักหนึ่งร้าน
ชาบูชิค่ะ
ชาบูชิ
ถูก
โอเคเพราะว่าอะไร
อร่อยค่ะ
อ๋ออร่อย
อู๊ดโภชนา
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอร่อยค่ะ
อ๋ออร่อยเหมือนกัน อ๋อของกินเล่นเยอะโอเค
เอ่อเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับอ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
อ่าเอาวันนี้ผมมีคำถามครับ แล้วก็ไม่แก้ให้เลยน้องเนี่ยเอา
จะเป็นแบบเล่นมุก
มุกมุกมันเป็นมุกตลกมุกทั่วไป
ไม่กูไม่เล่นกูไม่เล่นด้วย โอเค อ่าอันนี้น้องรักสุดที่รักของเรานั่นเองชื่ออะไร
ใช่ ชื่อพันโทครับชื่อพันโท
พันโทแล้วถ้าพันตรี
พันตีก็
ก็อะไรอ่ะมึง
อ๋อลืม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 พูดเลย
มึงหนักเลย
ทำงานหนัก
อ๋อทำงานหนัก
เบอร์เบอร์ทำงานหนักไปหน่อย
ทำอะไร
อ๋อ
ทำทำเพลงไงนี่ไงโปรโมทแล้วโปรโมทแล้ว
ทำเพลงเหรอเอ้ยเข้าโปรโมทยัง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 เก็บไว้ก่อนยังยังยัง
เอาอย่างเอาก่อนเอาก่อนเอาไปท้ายคลิปมาคลิป
เดี๋ยวใคร
แล้วทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับ
ไม่ใช่กูถามมึงสิเฮีย
อ๋อต้องถามอ่ะ
วันนี้มาทำอะไร
ก็ทำเพลง
กูถามว่ามาทำอะไร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เข้าใจคำถามไหม
ไอ้เหี้ย
กูถามว่ามึงมาทำอะไร
อ๋อ
ไอ้เหี้ยที่จะเข้าเพลงเดี๋ยวเลย
อ๋อ
มึงก็จะขายอย่างเดียวเลยมึงมาทำอะไร
คือคือวันนี้มาทำอะไรตรงนี้อ๋อ
ถูกต้อง
หาอะไรกินมาหาอะไรกิน
อ๋อ
อืมแล้วมามากับใครมากับใคร
แล้วมีอะไรอ่ะ มามากับเพื่อนเพื่อน
อ๋อแล้วมาทำอะไรที่เนี่ยเนี่ย
ก็มาถ่ายงานมาเลย นั่นแหละไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูถามมึงนี้
ก็ถามกลับไปเลย
แล้วเป็นเป็นไงที่คุยกับเขาอยู่
พรุ่งนี้อากาศไม่ค่อยดี
ตกแล้วเดี๋ยวโปรโมทให้น้องก่อน
เอาไปแล้วกันเอาไป
อ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่
คุยกับพี่อยู่เนี่ย
ไอ้ ไปโปรโมทเพลง มึงจะโปรโมทไหมเข้าเพลงให้ให้โปรโมทเต็มที่
เข้าแล้วเข้าเข้าโปรโมทแล้ว อ๋อ
ให้โปรโมทนะ
เลยตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ทำ
โปรโมทนะ
YouTube อยู่ทำเพลงทำเพลง
อ่าเดี๋ยวขึ้นมาให้เดี๋ยวขึ้นมาให้
ขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้เลยนะ
มาให้ มี TikTok เลยนะมี
ขึ้นขึ้นตรงนี้เลยขึ้นตรงนี้เลย
TikTok เลยนะอย่าลืม
เอาเอาตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ตรงไหนอีกตรงไหนอีก
ตรงนี้
ตรงนี้อ่า
ตรงตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้อ่า
อ่าคนตัดต่อก็ต้องตัดนะ
อ่าหนักอีก <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ไอ้คลิปนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคน นั่นแหละเขาก็ แล้วแต่เขาเลือกว่าเขาจะชอบอะไรกัน ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ฟังกูก่อนไอ้เหี้ยมึงคุยเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อ่าอ่ามามาปิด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 
มึงดูจังวะมึงดูกันน้อยวะ
ปิดกำลังปิดอยู่แต่กู
ปิดปิด ระบมหมดแล้วตอนนี้มานี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะระบมหมดแล้วนะ
โอเคโอเคแค่นี้แหละ
น่าจะลอยขึ้นฟ้าตอนนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอกัน
ช่องช่องนะ
คลิปหน้า โอเค
บอกให้เดี๋ยวว้าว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 
วับวับวับ ครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไม่เห็นไปเลย
ไม่ตัดอ่ะ